อ้าวลักษณะ12พระอรหันต์ผู้มีอิสระยิ่ง หนึ่งเป็นคนหมดทุกข์ เป็นคนหมดทุกข์คำนี้เป็นคำยิ่งใหญ่คำว่าทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าเป็นอริยสัจ เป็นอริยสัจ คือเป็นความจริงสัจจะของผู้ประเสริฐสุดเป็นอริยะแท้ๆถ้าผู้ไม่เป็นอริยะแท้ๆไม่เห็นว่าไอ้การมาเรียนรู้ทุกข์ แล้วก็ดับทุกข์ให้ได้เนี่ยจะไม่เห็นอันนี้เป็นสุดยอดของความเป็นมนุษย์ โลกียะศาสนาโลกียะทั้งหมดไม่รู้จักเรื่องทุกข์เรื่องสุข ไปรู้จักแต่เรื่องดีเรื่องชั่วสอนกันแต่ดีกับชั่ว ให้ทำดีทำดีทำดีแต่ดีละชั่วประพฤติดีละชั่วประพฤติดีทำใจให้ผ่องใสผ่องใสก็แค่รู้ดีรู้ชั่วยังไม่เป็นโลกุตระ ถ้าผ่องใสนั่นคือรู้จักกิเลสและดับกิเลสหมด จิตไม่มีบาปเลยมีบุญก็ไม่มีเรียกว่าสัพพปาปัสสะกรณังไม่มีบาปทั้งปวงบุญก็ไม่ต้องทำแล้วจบ ทำมีกรรมกริยาอยู่ก็มีแต่กุศลสู้ปสัมปทา คือกรรมกริยาของพระอรหันต์ต่อไป มีแต่กุศลถ่ายเดียวบุญไม่มีบาปไม่มีปุญญาปาปะปริคีโนอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ทุกองค์หมดทุกข์รู้จักทุกข์จากสุขดับทุกข์ดับสุขหมด ทุกข์สุขเป็นคู่เป็นเทวะคู่ แยกไม่ออก มีทุกข์ต้องมีสุขมีสุขต้องมีทุกข์เพราะฉะนั้นพวกเทวนิยมนี่เป็นสุขนิยม ยังติดสุขอยู่ ตายแล้วก็ไปอยู่สวรรค์ สุขคือสวรรค์อยู่กับพระเจ้านิรันดรนั่นคือศาสนาไม่มีนิพพาน ศาสนาไม่ดับเทวะศาสนาไม่ดับทุกข์ดับสุขนะนั่นคือข้อที่หนึ่งพระอรหันต์จะรู้สองเป็นคนไม่มีภัย เพราะผู้จบอรหันต์แล้วไม่มีภัยอยู่ในโลก ไม่มีโทษมีภัยอยู่กับสังคมได้ไม่มีอกุศลเลย อกุศลกายกรรมอกุศลวจีกรรมไม่มีเพราะจิตไม่มีอกุศลแล้วจริง แต่อาจจะย้อนแย้งกับโลก อาจจะย้อนแย้งกับโลก พูดอีกครั้งหนึ่ง อาจจะย้อนแย้งกับโลกพระอรหันต์เนี่ย เพราะโลกนั้นเขาติดยึดแบบโลกโลกติดยึดสมมติ ติดยึดสมมติแต่พระอรหันต์ไม่ได้ ไปตามใจสมมุติไม่ได้ติดยึดสมมุติอนุโลมปฏิโลมเท่านั้นและจะฝืนด้วย ทวนกระแสสังคมด้วยพระอรหันต์ แต่ไม่ใช่ภัย เป็นคนมีสิ่งที่มีภูมิธรรมดึงเข้ามาขึ้นจากความไม่เป็นอริยะ ให้มาเป็นอริยะ นี่ข้อสองพระอรหันต์ข้อสามเป็นผู้มีคุณค่า คนจะมีคุณค่าก็คือเป็นพระอรหันต์นี่แหละ เป็นโสดาก็เริ่มมีคุณค่าสกิทาก็เริ่มมีสูงขึ้นอนาคาก็สูงขึ้นยิ่ง อรหันต์ก็มีคุณค่ารู้จักโลกรู้จักอัตตาเต็ม รู้จักโลกาธิปไตยรู้จักอัตตาธิปไตยและรู้จักธรรมาธิปไตยจึงเอาธรรมะทำงานอยู่กับโลกทำงานอยู่กับอัตตาของคนอื่นๆส่วนพระอรหันต์นั้นไม่มีอัตตาแล้ว เพราะฉะนั้นจึงทำงานมีแต่คุณค่า นอกจากไม่มีภัยแล้วมีกรรมการงานกรรมัญญากรรมัญญา กรรมมีความเหมาะควรทั้งนั้นเลยกรรมกริยาพระอรหันต์ที่ทำกับโลกเป็นคนมีคุณค่า สี่เป็นคนทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ตนไม่มีแล้วกิเลสไม่มีตัวตนไม่มีไม่เพื่อตนเลยหมดตัวตนจริงๆฟังให้ดีนะลักษณะ12ของพระอรหันต์เนี่ย มีอิสระเต็มที่และก็มีคุณสมบัติ เนี่ย12ประการเนี่ย อันนี้อาตมาเองเป็นผู้เรียบเรียงออกมานะ
ข้อห้า
12ประการนี้อาตมาเรียบเรียงออกไม่ใช่อยู่ในพระไตรปิฎกไม่ใช่มีพระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่มีแต่อาตมาเรียบเรียงออกมาเอง นะอันนี้ เป็นคนทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นถ่ายเดียว พระอรหันต์เนี่ย ตนเองไม่มีประโยชน์เพื่อตนเพราะประโยชน์ตนคือกิเลสหมด ศาสนาพุทธเจ้านี่ประโยชน์ตนคืออะไรกิเลสหมดให้หมดหมดกิเลสและหมดประโยชน์ตนมีแต่ประโยชน์ท่านทั้งนั้นเลยตอนนี้ ผู้ที่มีกิเลสพระอรหันต์จึงไม่มีประโยชน์ตนแล้วหมดตนแล้วมีแต่ ประโยชน์เพื่อผู้อื่นทั้งนั้น ห้าเป็นคนไม่โลภไม่โกรธไม่หลง อันนี้ก็เป็นศัพท์กลางๆเป็นศัพท์สามัญทั่วไป ไม่โลภก็ต้องรู้ความโลภแม้หยาบกลางละเอียดโกรธก็เหมือนกันหยาบกลางละเอียดหลงก็เหมือนกันหยาบกลางละเอียดไม่มีเลยพระอรหันต์ไม่มีทั้งโลภโกรธหลงแม้แต่ละเอียดธุลีละอองก็หมด หกเป็นคนมีเมตตาจิต
จริง
เมตตานี่ลึกซึ้งแต่
มีแต่จริงจริง
เอาจริงเป็นคนมีเมตตาจริง คนนี่ เอาคำว่าเมตตาไปใช้ ตีกิน ไม่ได้เมตตาขี้หมาหรอก นะ ขี้ตากันแล้วกัน เป็นคนมีแต่ขี้ตาไม่มีเมตตาอะไรหรอก เมตตาเนี่ยเป็นคนที่จะต้องมีคนที่ไม่เป็นภัยไม่มีเป็นคนมีคุณค่าเป็นคนทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น เมตตาคือต้องการให้คนพ้นทุกข์ ไม่เป็นหลงสุข นะเมตตาเนี่ยคือต้องการ นะ ไปพบกับใคร ต้องการในคนนี้เนาะ พ้นทุกข์และก็ไม่หลงสุขไม่ต้องมีทุกข์มีสุข
กิเลสลด
นี่เป็นข้อที่หนึ่งของเมตตา ข้อสองกรุณา กรุณาก็ ลงมือช่วย ลงมือทำเพื่อให้เขาพ้นทุกข์และไม่มีสุข ฟังให้ดีนะฟังธรรมะอาตมาหูหักนะ พ้นทุกข์และไม่มีสุขไม่ติดสุขไม่มีสุขไม่มีทุกข์เรียกว่าเอาอุเบกขา เรียกว่าอทุกขมสุข ให้เขานี่มีเมตตาอย่างนี้จริงพอช่วยเขาได้ กรุณาคือลงมือช่วย ช่วยเขาได้ผลสำเร็จก็มุทิตาจิต มีจิตมุทิตา คือจิต ก็ อนุโมทนาด้วยที่เขาพ้นทุกข์พ้นสุข เป็นอรหัตผลไปพ้นทุกข์พ้นสุขอรหัตผลก็ช่วยเขาให้บรรลุนี้เมื่อบรรลุแล้วก็มุทิตาจิต ก็ยินดีด้วยที่คุณพ้นทุกข์พ้นสุข สี่อุเบกขา เจอแต่แล้วก็ปล่อยวาง จิตก็บริสุทธิ์ไม่ต้องไปติดยึดอยู่ใน คุณธรรมหรือคุณค่าที่ตนเองทำกับคนอื่นที่เขาได้ผลดี หรือไปหลงติดยินดีที่ตัวเองได้ช่วยเขายินดีอยู่เป็นปีติเป็นปราโมทย์เป็นอะไรอะไรอยู่ไม่ต้องไปติดยึดจบเป็นจบ รู้แล้วเป็นแล้ว สำเร็จแล้วก็จบไป
ขอโอกาสครับพ่อท่าน
จึงเป็นอุเบกขาสมบูรณ์แบบ
ผมเคยเห็นลีลาเมตตาของพ่อท่าน
ฟาดด้วยฝ่ามืออรหันต์
ในเชิง สรีมหามายา คือลูกบางคนมันดื้อมาก บอกสอนก็ไม่ค่อยจะปรับปรุงได้ไว
นี่ไม่นานนี้วันนี้ก็อาตมาก็ใส่ฝ่าพระมืออรหันต์อยู่
ครับผม นี่ถ้าหากคนไม่มีดวงตาก็จะเห็นว่าพ่อท่านเนี่ย ไร้เมตตา
ดุเดือด
ไปว่าเขาให้เจ็บใจ
เช่นอาตมาว่าพวกนั่งหลับตาเนี่ยหาว่าอาตมาเนี่ยไปว่าเขาทำไมไปข่มทำไมอยากจะปฏิบัติธรรมตัวเองอาตมาไม่ต้องปฏิบัตินะขออภัย
ทำไม
ไม่ต้องปฏิบัติอาตมาบรรลุแล้วจะไปปฏิบัติทำไมอีกมีแต่จะช่วยคนอื่นเป็นโพธิสัตว์และไม่ใช่โพธิสัตว์ชาตินี้แล้วชาติมาตั้งไหนไหนไหนแล้วเป็นโพธิสัตว์มาตั้งเป็นล้านชาติแล้ว มาระดับ7เนี่ย
พระท่านก็เลยมีคำศัพท์ยุคนั้นว่า ด่าเอาบุญ ด่าให้บุญ การเมตตาแสดงออกด้วยการตำหนิตีเตียนก็เป็นหนึ่งในการให้เมตตา
ด่าให้เขารู้จักกิเลสแล้วก็ขัดเกลากิเลสเรียกว่าด่าเอาบุญ
ครับผม คราวนี้ทาง อาจารย์หนึ่งคงหมด เรื่องสัมมาสติคงจะครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะครับ
เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ไล่ไปถึง12นะเมื่อกี้ ถึงข้ออะไร
อ๋อมีข้อ6ครับ
ถึงข้อ6เองเหรอ
ขอข้อ7มาใหม่ครับ
อ้าวเอาข้อ7มาต่อ อ้าวขึ้นมาสิอาตมาจำไม่ได้หรอก
เป็นคนมีอุเบกขาจริงแท้ครับเพราะ
อ้าวต่อมาข้อ7เป็นคนมีอุเบกขาจริงแท้สำคัญมากเลยอุเบกขานี่คือฐานของนิพพาน จิตที่มีอุเบกขาก็เริ่มต้นทำจิตอุเบกขาได้ คุณต้องรู้เวทนา เคหสิตเวทนา หรือทำให้เป็นเนคขมสิตเวทนา เวทนาสุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี นะเป็นเวทนาเป็นอาการเป็นความรู้สึกของจิต ภายนอกทั้งหมดคุณก็ติดหยาบอยู่ทุกข์หรือสุข หมดแล้วทำให้ไม่ติดทุกข์ข้างนอกไม่ติดสุขข้างนอกก็เหลือข้างในเรียกว่าโทมนัสโสมนัส โสมนัสเวทนาและโทมนัสเวทนามันก็ยังจิต ติดอยู่ลึกๆเข้าไปข้างในเป็นรูปภพอรูปภพคุณก็ล้างอีกให้เป็นอุเบกขา นี่คืออินทรีย์ห้าของ เวทนา ทุกข์สุข โสมนัสโทมนัส และก็อุเบกขา นะล้างได้ ฐานอุเบกขานั้นคือจิตสะอาด จากกิเลสคุณทำได้ชั่วคราว ก็ได้ ปฏิบัติได้ชั่วคราว เรียกว่า ผู้ที่ยังไม่รู้ก็เอาแต่ข่มเรียกว่าวิคัมพนประหาร ผู้ที่รู้วิธีของพระเจ้าก็ทำให้มันลดให้เป็นอุเบกขาได้อย่างวิปัสสนาอย่างสัมมาทิฏฐิในตาลืมๆสัมผัสกระทบเหตุปัจจัยอยู่คุณก็ทำจิตให้เป็นกลางไม่ทุกข์ไม่สุขไม่ผลักไม่ดูด ไม่ชอบไม่ชังอะไรได้กลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขไม่มีความเป็นสอง มีความเป็นกลางๆเรียกว่าอุเบกขา มีความสะอาดชั่วคราวก็ตาม ข่มนั้นมันค่อยรู้เรื่องแต่คุณทำได้เรียกว่าวิคัมพนประหารแต่ทังคประหารคือประหารได้เป็นครั้งครั้งคราวคราวเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นจนเด็ดขาดเรียกว่าอุสมุจเฉทประหาร พอสมุจเฉทประหารได้เก่งขึ้นอีก ทำสลับไปสลับมามีเหตุปัจจัยมา กระแทกกระทุ้งกระเทือนเก่งขึ้นเก่งขึ้นเป็นปฏิปัสสัทธิประหาร จนเด็ดขาดเลยนิสรณประหาร ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรอีก เป็นโดยอัตโนมัติติดตัว เป็นที่พึ่งได้เลยนิสรณประหารโดยไม่ต้องทำไม่ต้องฝึกอีกแล้ว นะหรือยังฝึกอยู่ยังไม่คล่องแคล่วก็ทำให้มันบริบูรณ์ด้วยนิสรณประหารก็สมบูรณ์แบบในการประหารห้า อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งปฏิบัติจริงๆอาตมาอธิบายเนี่ยอธิบายโดยสภาวะที่อาตมา มีเป็นอยู่รู้อยู่ไม่ได้ เรียงลำดับเอาภาษาตำรามา พูดอธิบายทีเดียว มันก็จะไม่เหมือนทีเดียวแต่เนื้อหาสาระฟังดีๆอาตมาเอาสภาวะเป็นหลัก
ครับ ครับข้อต่อไปนี่สำคัญมากเลยก็คือสิ้นบาปสิ้นบุญครับเพราะท่าน
สิ้นบาปสิ้นบุญ
น่าจะเป็นข้อ8นะ
ข้อ8นี่เป็นคนไม่ทำบาปแล้ว คนที่ไม่ทำบาปแล้วนี่คือคนสิ้นบุญแล้วเพราะบุญ มีหน้าที่ ล้างกำจัดให้จิตไม่เกิดบาป เพราะฉะนั้นบาปไม่เกิดอีกแล้ว อดีตแล้วไปอดีตมันผ่านไปแล้วไอ้ที่มันเคยมีบาปเคยอะไรก็เรื่องอดีตแต่ปัจจุบันผู้ปฏิบัติธรรมพระเจ้าเนี่ย รู้จักกิเลสเป็นบาปเป็นอกุศล เกิดจากความโง่อวิชชาจึงเกิดสัมผัสและก็เกิดจิตมีอกุศลหยาบกลางละเอียดยังไงก็แล้วแต่ กำจัด ไม่ให้มีบาปเกิดกระทบสัมผัสยังไงก็ไม่มีบาปเกิดเมื่อหมดบาปไม่เกิดอีกแล้วบาปไปเกิดอีกแล้วสัพพปาปัสสกรนังแล้ว กรรมทุกกรรมมีแต่กุศล ท่านถึงใช้คำสองคำ คำว่าหมดบาป ส่วนอันที่สองก็ไม่ใช่ว่า มีบุญทำแต่บุญไม่ใช่
สิ้น ทำแต่กุศลทำแต่กุศล
ไม่ใช่ ทำแต่กุศล
ให้สม
กรรมจะต้องเป็นแต่กุศล อันที่บาปนั่นน่ะคืออกุศลแต่จริงๆมันเป็นกิเลสมันกุศลกับบาปกับอกุศลนี่ต่างกันอยู่คือกุศลมันเป็นเรื่องของความดีเป็นภาษาโลกีเท่านั้น อกุศลก็เป็นภาษาโลกีไม่ดี แต่บาปนี่คือมันประกอบไปด้วยกิเลส บาปเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อทำกิเลสหมดแล้วก็หมดบาป หมดบาปแล้วก็หมดบุญ เพราะบุญคือการชำระบาป เมื่อไม่มีบาปให้ชำระบุญก็ไม่ต้องเกิด เพราะฉะนั้นกรรมที่จะทำอีกต่อไปก็มีแต่กุศลไม่มีบุญไม่มีบาปปุญญาปาปะปริคีโน อย่างนี้เป็นต้น นี่คือธรรมะ ของอรหันต์ นะในข้อไม่มีบาปขยายความให้เต็มข้อต่อไป ก็คือมีแต่กุศลใช่ไหม
ครับ
เอาขึ้นมาอีกสิ เอาไม่ต้องดูหน้าอาตมาหรอกนะหน้าอาตมามันคงที่แล้วบอกแล้ว
ข้อ9เป็นทำแต่กุศล
เอา อินเสิร์ตขึ้นมาเอาตัวหนังสือเนี่ย ไม่ทำบาปและข้อที่9เป็นคนทำแต่กุศลนั่นแหละคือหมดสัพพปาปัสสะกรนังไม่มีบาปเกิดอีกแล้วบุญก็ไม่ต้องเกิดเพราะกรรมทุกกรรมจึงมีแต่กุศล ของพระอรหันต์ขึ้นไปเนี่ยไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป นะปุญญาปาปะปริคีโน เป็นแต่คนทำกรรมทุกกรรมมีแต่กุศลกุศลสู้ปสัมปทา เนี่ยอธิบายด้วยสภาวะและไม่ใช่อธิบายพยัญชนะอย่างที่ท่านผู้รู้อธิบายกันแค่นั้นเนี่ยอาตมาอธิบายสภาวะ10เป็นคนได้ประโยชน์คนประโยชน์ตนครบแล้วไม่มีประโยชน์ตนที่ต้องทำให้ตนอีกแล้ว ผู้นี้หมดตัวตน ไม่มีประโยชน์ตน อรหันต์นี่หมดตัวตนหมดประโยชน์ตนหมดมันครบแล้วจบแล้วหมดสิ้นแล้ว ไม่มีประโยชน์ตนที่ต้องทำให้ตนอีกแล้วข้อ10ข้อ11เป็นคนรู้จักสวรรค์นรกนิพพานถูกถ้วน เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นอรหันต์ผู้ที่หมด ประโยชน์ตนครบแล้วนี่จึงเป็นผู้ที่ไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกมีแต่นิพพาน เข้าใจนิพพานเข้าใจสวรรค์เข้าใจนรก ศาสนาเทวนิยมทั้งหลายแหล่ไม่รู้จักนิพพาน และหลงสวรรค์ สวรรค์กับนรกแยกกันไม่ออกเป็นเทวะ แยกคำว่าเทวะที่แปลว่าสองนี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ติดสวรรค์กึ่งตัวสวรรค์สุขนิยม จะต้องอยู่สวรรค์เพราะฉะนั้นไม่มีนิพพานหรอกไม่มีศูนย์ อยู่กับอัตตาอัตภาพอัตมันอยู่นิรันดร นี่คือผู้เป็นอรหันต์จะรู้จักสวรรค์รู้จักนรกรู้จักนิพพานถูกถ้วน และปฏิบัตินิพพานแม้นิพพานก็ไม่ยึดว่าเราเป็นของเราสุดท้ายปรินิพพานเป็นบริโยสารก็สูญไปเลยหายไปเลยไม่มีอะไรเลย นะเรียกว่านิพพานสุดท้าย ทั้งสุญญตนิพพาน ทั้ง อัปปนิหิตนิพพานอนิมิตตนิพพานหมด
ครับ
นิพพานสามไปหมดเลยนะ12เป็นคนรู้จักและมีนิพพาน
สมบูรณ์
สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ย หมายความว่า มันเต็มอย่างบริบูรณ์ยิ่งกว่าบริบูรณ์บริบูรณ์แปลว่าเต็มรอบ ปริแปลว่ารอบบริบูรณ์เต็มรอบส่วนสมบูรณ์เนี่ยเต็ม
ทุกด้าน
อย่างทุก อย่างไม่เหลือ เต็มอย่างไม่มีอะไรเหลือ บริบูรณ์นี่เต็มตามรอบโสดาก็เต็มรอบหนึ่งเรียกว่าบริบูรณ์ของโสดาสกิทาก็เต็มตามรอบของสกิทาอนาคาก็เต็มรอบของเราเรียกว่าบริบูรณ์บริบูรณ์บริบูรณ์อรหันต์ก็เต็มรอบของอรหันต์จบอรหันต์จึงเป็นการเต็มรอบสมบูรณ์ อย่างนี้เป็นต้น เป็นคนรู้จักมีนิพพานมีนิพพานสมบูรณ์อรหันต์จะมีนิพพานสมบูรณ์ นะศพ12ข้อจบ อรหันต์